สวัสดีค่ะ ชื่อการ์ตูนนะคะ สุชีลาสมบูรณ์ทรัพย์ค่ะ ตูนจบปริญญาโทนะคะ คณะเทคโนโลยีอาหารสาขาการอาหารนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตูนทำงานเป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ปัจจุบันลาออกกลับมาสืบทอดนะคะ ธุรกิจขนมเทียนแก้วแม่จำรัสเป็นรุ่นที่สามค่ะ ขนมเทียนแก้วแม่จำรัสของเรานะคะ มีสูตรเด็ดพิเศษก็คือ แป้งใส นุ่ม หนึบ ละลายในปาก ไม่ว่าจะแช่เย็นหรือแช่ฟรีซกี่ครั้งนะคะ กลับมาอุ่นซ้ำก็รสชาติเหมือนเดิมเนื้อสัมผัสเหมือนเดิมค่ะเป็นสูตรลับของคุณยาย เจ็ดสิบ ปีนะคะ เป็นโอท็อปของดีประจำจังหวัดขอนแก่น มีทั้งหมด สอง ไส้ เป็นไส้เค็มนะคะ แล้วก็ไส้หวาน ซึ่งวัตถุดิบทุกชนิดที่เราคัดเลือกมาค่ะ คัดเลือกเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศล้วนๆนะคะ ก็คือจะต้องมีการ คิว ซี แล้วก็ผ่านการรับรองนะคะ ในการตรวจสอบคุณภาพมาจากซัพพลายเออร์ สำหรับไส้เค็มนะคะ ถั่วเขียวผ่าซีก เราจะนำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งให้สุกและบดนะคะ จากนั้นพักไว้ เติมน้ำนะคะ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่วัตถุดิบของเหลวอื่นๆนะคะ สักพักนะคะ เราก็จะนำไส้เค็มที่พักไว้มาเติม และกวนนะคะ จนเนื้อนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราทำการเติมนะคะ พริกไทยแล้วก็หอมเจียวตบท้ายค่ะ นำไส้เค็มที่ได้นะคะ มาปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ ขนาดพอเหมาะ กวนแป้งนะคะ ให้แป้งได้ที่ไม่สุกหรือว่าไม่ดิบจนเกินไป นำตัวไส้กลมนะคะ มาห่อหุ้มด้วยแป้งค่ะ จากนั้นนำไปพักไว้ และนำมาห่อด้วยใบตองที่ตัดไว้ค่ะ ห่อเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมพีระมิดนะคะ ปลายแหลม หลังจากนั้นนำไปนึ่งให้สุกได้ที่ค่ะ แบรนด์แม่จำรัสของเรานะคะ นอกจากมีขนมเทียนแก้วแล้วก็ยังมีข้าวต้มผัดโบราณนะคะ ซึ่งจะทำมาจากข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ และตัวกล้วยนะคะ เราก็จะเลือกกล้วยที่ไม่ช้ำนะคะ เต็มลูก ส่วนตัวถั่วดำนะคะ ก็จะเลือกตัวที่เต็มเมล็ด ไม่ฝ่อ ไม่เน่าเสีย และไม่ใส่สารกันเสียค่ะ ข้าวต้มผัดโบราณนะคะ มีรสชาติหวาน หอม ละมุน ตัวข้าวมูลนะคะ มีกลิ่นกะทิและอบควันเทียน ตัดกับไส้กล้วยนะคะ แล้วก็ถั่วดำ ทำให้รสชาติออกมากลมกล่อมและหวานมันค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อขนมเทียนแก้วของเรานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่